วันนี้เราก็จะมาฝึกให้น้องๆร่อนหรือว่ากระโดดกันนะคะ อันนี้ก็คือลูฟี่ ลูฟี่ก็คือชิลมากทุกคนคือชิลมากชิลไม่ไหว ส่วนซันนี่ก็จะตั้งท่านานหน่อยเพราะเหมือนมันสูงกว่าครั้งที่แล้ว น้องก็เลยแบบรู้สึกว่ากลัวยังไม่กล้ากระโดดนะคะ แล้วน้องก็มองมองมองแล้วน้องก็กระโดดไปอะทุกคนคือแบบภูมิใจมาก
นุกจะเอาชานี่ไปอีกไหมนะ ผมอะรู้สึกว่าชิลๆมากเลยครับ เหมือนเป็นมาตั้งแต่เกิด รอบนี้ชิลๆค่ะชานี่รู้แล้วว่ากระโดดยังไง บอกเลยว่ากี่ครั้งผมก็ไหว
สุดท้ายแล้ว
แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเมื่อไหร่ล่ะครับนุกเมื่อไหร่ผมจะได้พักอะเอ้ยผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ
โอ้โห
ขอพักเถอะ ขอชานี่ดูทางก่อนนะโอ้ทางนั้นน่าจะโอเคนะฮึบ
ไหม โอ้โห
โอ้
ซันนี่ก็เก่งคือกันนะนี่
ชานี่ซ้อมมาเยอะค่ะ
อีกรอบนึงอีกรอบเป็นผู้หญิงกับกล้องแข็ง
อีกรอบนึงก็คือรอบนี้รอบสุดท้ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันนี่จะตั้งใจนะฮึบสบายเอาไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะในนุกบอกว่าครั้งเมื่อกี้ครั้งสุดท้ายอ่ะฉันนี่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้งั้นก็ได้ นี่ครั้งสุดท้ายจริงๆใช่ไหมขอตั้งท่าก่อนนะฮึบ โอ
สุดท้ายแล้วลูก
ครั้งสุดท้ายของนุกมันหลายครั้งจังอ่ะงั้นฉันนี่กระโดดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะฮึบไปแล้วนะคะ
โอเค